May Clay.
มาปั้นอะโวคาโดกันค่ะ นี่ใช้เป็นโทนเขียวนะคะ อันนี้เป็นสีของเนื้ออะโวคาโดนะ ออกเขียวๆเหลืองๆอ่อนๆนะคะ แล้วก็เขียวที่เข้มขึ้นมานิดนึง แล้วก็เขียวนะคะ เริ่มต้นที่สีเขียวอ่อนก่อนนะคะ นี่มันออกโทนเหลืองๆนะ กลิ้งนะคะ ใช้ไม้กลิ้ง ปกติจะใช้เป็นที่รีดดินนะ ที่รีดดินเนี่ยจะง่ายกว่านะคะ แต่ว่าจะทำให้ดูวันนี้ก็เลยใช้เป็นไม้กลิ้งแบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งนะ ถ้าใครมีเครื่องรีดดินนะคะ เอาอันนี้ไปรีด มันจะง่ายกว่า ก็คือรีดลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้ใช้เป็นไม้กลิ้ง เพราะว่าจะทำให้ดูด้วยนะคะ เผื่อบางคนไม่มีที่รีดดินก็หาขวดหรือหาอะไรที่เป็นทรงกระบอกนะคะ กลิ้งเลยต่อแบบนี้นะคะนี้กลิ้งบนนี้ก็คือระวังว่ามันจะติดพื้นหน่อยนะคะ ติดไหมอ่าติดนิดหน่อย เช็ดเช็ดด้วยดินนี่แหละ พยายามทำให้มันเท่าๆกัน ตรงไหนไม่เท่ากันก็แต่งนะคะ ครั้งที่หนึ่งได้แบบนี้ แล้วเราก็พับครึ่ง อันนี้ระวังอย่าให้มันมีฟองอากาศนะคะ ซึ่งมันเกิดได้ง่ายมาก อันนี้พับครึ่งนะคะ แบบนี้ ค่อยๆดันไปจัดให้ดินมันเท่ากันก่อน แล้วก็กลิ้งเหมือนเดิม อืม แบบนี้ ได้แล้วล่ะ เมื่อยมือแล้ว <laughs> จริงถ้าทำต่อก็ได้นะคะ แต่ว่า ก็ประมาณนี้นะ ได้แล้ว คือถ้าใช้เครื่องนวดดินอ่ะ มันจะเร็วแล้วก็สวยด้วย เพราะว่าความสม่ำเสมอของแรงมันอ่ะ มันสม่ำเสมอกว่ามือเราแน่นอนนะคะ อ่า ทีนี้ม้วนหน่อย ม้วน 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 มาลองตัดกันก่อนนะ อันนี้มันไม่ใช่ดินของ Sculpey นะ ยี่ห้อดินตัวนี้มันเป็นของผสมอะของจีนของไทยมั่วหมด <laughs> ถ้าเป็นของ Sculpey ล้วนๆเนี่ยเวลาตัดมันจะสวย แต่อันนี้มันผสมของจีนอยู่ด้วย เวลาตัดมันก็จะเสียทรงนิดหน่อย เดี๋ยวขอลองก่อนนะ ขอลองตรงปลายเนี่ย เวลาตัดเราก็กลิ้งนิดนึง อืม เอาได้อยู่ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ตั้งไว้ก่อน นี่ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน อ่ะ อันนี้ได้อะโวคาโดมาหลายชิ้นเลยนะ คือถ้าให้ดีเราต้องตัดลงไปเลยนะคะ แต่ว่า นี่แหละ บางอันนะมันยุบ ประมาณ นี้ อืม ได้ไหม ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยวลองก่อนนะ ว่าประมาณนี้ใช้ได้ไหม ความกว้างประมาณ ห้ามิล ทางไหนสวยกว่าล่ะ ไม่สวยสักทาง หนึ่ง สอง สาม เอาเท่านี้ก่อน มาดูซิ เป็นอะโวคาโดไหม อ่า ทีนี้ก็มาแต่งให้เป็นทรงอะโวคาโดนะคะ โค้งๆ ได้แหละ และอีกฝั่งหนึ่งก็ค่อยๆดันมา ค่อยๆดันมาแบบนี้ ค่อยๆดันมา นี่ แบบนี้นะคะ สำเร็จไหม เดี๋ยวเราเอานี่ ฟลอย อืม ได้แหละ สรุปว่าใส่เม็ดหมดเลย เพราะไม่ใส่เม็ดแล้วมันดูไม่น่ารัก ก็เลยใส่เม็ดให้หมดเลยค่ะ เรามาใส่เอ่ออะไหล่ตัวนี้หน่อย ข้างบนนะคะ เผื่อว่าจะทำเป็นพวงกุญแจต่างหูอะไรเนี่ยได้หมดเลย นี่ก็ใส่ลงไปแบบนี้เลย หมุน หมุนลงไป อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพออบเสร็จเราจะมาหมุนตอนที่อบเสร็จอีกสักรอบสองรอบอันนี้ และเราจะใส่ความน่ารักให้มันลงไปอีก โดยการใส่อะไรเอ่ยรู้ไหมคะ ใส่ลูกกระตายให้มันก่อน เออ ไม่ง่ายนะจ๊ะ เมื่อกี้รู้สึกว่ามันใหญ่เกิน เวลากดลงไปอะมันแบนลงไปอีก มือเลอะเทอะเละเทะหมดแล้ว มันไม่ติด อ่า ได้ไหม ได้ ทีนี้ กดลงไปให้แบน กดลงไปให้แบน ตึง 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 มีลูกกระตา แล้วก็ต้องมีปาก แล้วปากก็ยากกว่าลูกกระตาอีก ถ้าใครใช้เป็นเอ่ออะไรนะ ปากกาเขียนก็ได้นะคะ แต่ก็มาชอบทำแบบนี้ รู้สึกมันยากดี เออ เอาเข้าไป เอาติดมือติดมือ
ไม่ได้อะ แค่เส้นกลมๆที่มันเท่ากันอะมันยากแล้วเหรอ เอาใหม่ค่ะ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว อันนี้ เราต้องดัดให้มันยิ้มด้วยนี่สิ เออ ยิ้มได้ยัง ได้ไหม ได้นะ ติดพื้นอีก เอาไม่ออก <laughs> อ่ะ เอาใหม่ บนพลาสติก บนพลาสติก โอเค
ทำการเส้นเล็กมาก นั่นนั่นนั่นได้แล้ว ได้ไหมอันเนี้ย ใหญ่เกินเปล่า มีที่ให้อยู่เปล่า ใหญ่เกิน นี่แหละต้องลอง มีที่อยู่ใหญ่เกินค่ะ เลิกได้ไหม ได้ ทีนี้เราก็พลิกไปด้านหลัง แล้วก็เอาลงไป แบบนี้ ติดเม็ดมันอีก เออ อุปสรรคมันเยอะ ติดไหม โอ้ ได้แล้ว พี่น้อง ปึ้ง ใส่แก้มก่อน แก้มข้างๆ ตึ้ง ใหญ่เกิน ใหญ่เกิน ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวกดแบบแล้วมันใหญ่เกินต้องเล็กอีก กว่าจะได้ เพราะมันเล็กมาก ได้อันเดียวพอนะ ตอนแรกกะว่าจะทำทั้งหมดเลยนะ ใส่ลูกตา อันเดียวก็เกือบไม่รอด ได้ไหม ได้สิ ต้องได้ ไป นี่อบมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตั้งไว้ให้เย็นแล้วนะคะ ส่วนไอ้พินตรงเนี้ย เราก็หมุนเพิ่มไปอีกสักรอบนะ อันนี้หมุนเรียบร้อยแล้ว ก็คือหมุนให้มันแน่นขึ้นนะคะ อีกหนึ่งรอบ บางอันก็ได้สองรอบนะ บางอันก็รอบเดียวแน่นแล้ว ให้มันแข็งแรงขึ้นหน่อย เรียบร้อยแล้ว อะโวคาโด ไปปั้นเล่นกันนะ อันนี้ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะว่าดินที่ใช้เนี่ยเป็นดินจีน เวลาเราตัดเนี่ย มันยุบ ยุบไปตามมือตามมีด ปั้นไม่สวยเราก็โทษอุปกรณ์ไปก่อน <laughs> เออ ถ้าปั้นสวยเราก็ว่าฝีมือเราไง